ตอนที่ 35 เจ้าสำนักพิรุณคนปัจจุบันมีชื่อว่าลี่เหินกวาน เขาเดินออกมาจากความมืดมิด และก็ไม่ได้พกพาโคมไฟมาด้วยแต่อย่างใด รูปร่างของบุรุษผู้นี้มีความสูงใหญ่ หากเปรียบเทียบกับกู่ปอเหวินแล้ว มีความใกล้เคียงกัน ชายหนุ่มสวมใส่ชุดสีเขียวครีบเทา มัดผมขึ้นเป็นมวยสูงคาดทับด้วยกวาน ลักษณะของกวานที่เขาใช้จะเป็นกวานรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวสีแสงจันทร์ ทันทีที่เขาเดินเข้ามาใกล้ แสงสว่างก็เกิดขึ้นทันที เบื้องหน้าทุกคนในตอนนี้ผนังถ้ำและเคล็ดวิชาต่างๆก็หายไป ทำได้อย่างไรกัน เสี่ยวเมิ่งพึมพำออกมา ลี่เหินกวานมีรอยยิ้มประดับใบหน้า ให้ความรู้สึกอบอุ่นราวกับแสงตะวัน เมื่อมายืนคู่กันกับความดุดันและเย็นชาของกูปอเหวิน เขาก็ไม่ได้ด้อยลงไปแต่อย่างใด ความหล่อเหลาของเจ้าสำนักพิรุณคนนี้ คล้ายกับคุณชายเจ้าสำราญที่เสี่ยวเมิ่งไม่ค่อยชอบอยู่พอดี ดังนั้นต่อให้เขาหล่อเหลามากกว่านี้อีกร้อยเท่าพันเท่า นางก็ยังไม่สนใจ แม่นางอยากรู้หรือไม่ ขอเพียงแม่นางยอมเป็นแขกคนพิเศษของข้า ข้าก็จะบอกเรื่องนี้ให้แม่นางรู้เอง ประกายตาของลี่เหินกวานแวววาว เขาต้องยอมรับว่าสตรีที่สหายรักพามาด้วยนั้น งดงามซะยิ่งกว่าคุณหนูอันดับหนึ่งอย่างหวังรั่วเอิน กู่ป๋อเหวินแค่นเสียงฮึออกมา ชายหนุ่มกำลังรู้สึกไม่พอใจในการแสดงออกของเจ้าสำนักพิรุณที่มีต่อเสี่ยวเมิ่งของเขา เสี่ยวเมิ่งกรอกตามองบนแล้วเบ้ปากออกมาทันที หญิงสาวรู้สึกระอากับท่าทางกระลิ้มกระเหลี่ยอย่างนี้ยิ่งนัก และหากนางเหวี่ยงหมัดออกไปซัดใบหน้านั้นของเจ้าสำนักพิรุณเข้า ไม่รู้ว่าจะเป็นความผิดจนถึงขั้นถูกตัดสิทธิ์ออกจากการประลองหรือไม่ เรื่องของผู้อื่นข้าเป็นคนนอกอยากจะรู้ไปทำไมกัน เจ้าสำนักกู่ท่านว่าจริงหรือไม่ เสี่ยวเมิ่งหันไปยิ้มหวานจนตาหยีให้กับกู่ปอเหวินทันที พวกเขาตกลงกันแล้วว่าจะเป็นแค่เพียงคนที่บังเอิญได้พบกัน หาได้มีความสนิทสนมกันแต่อย่างใด นั่นน่ะสิ เรื่องของคนอื่นรู้มากมายเข้า ก็อาจจะนำภัยกลับมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของสำนักพิรุณด้วยแล้ว พวกเราก็ต้องยิ่งระมัดระวังให้มากขึ้นทว่าหากเป็นเจ้าสำนักไร้ใจของข้า เจ้ายิ่งรู้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำประโยชน์ให้กับเจ้ามากขึ้นเท่านั้น กูปอเหวินร่ายยาวออกมา เจ้าสำนักพิรุณที่แก่กว่าเขา2 ปี ได้แต่ทอดถอนใจ เขาจะล้อเล่นหน่อยเดียวไม่ได้หรืออย่างไรกัน สองคนนี้นี่อย่างไร ช่างจริงจังเสียจนน่าเบื่อหน่ายเสียจริง เอาละเอาละข้าขอยอมแพ้พวกเจ้า ลี่เหินกวานกลับเข้าสู่ท่าทางเคร่งขรึมทันที สภาพแวดล้อมยามนี้ถูกเปลี่ยนไปเป็นห้องโถงกว้าง ลี่เหินกวานเชิญทั้งสองคนนั่งลง เพื่อพูดคุยกัน ป๋อเหวินหลายปีที่ผ่านมานี้เจ้าหายไปอยู่ที่ไหนมาข้าให้คนออกไปตามหาจนทั่วก็ไม่พบจนวันก่อนมีคนกลับมารายงานข้าว่าพวกเขาพบเจ้าที่หน้าประตูทางเข้าเมืองข้าแทบไม่เชื่อเสียด้วยซ้ำข้าไปทำธุระบางอย่างที่แดนไกลกับสหายสนิทที่ไว้ใจได้กูปอเหวินเลือกที่จะบอกความจริงลีเหินกวานรู้ว่าเรื่องที่กูปอเหวินไปทำคงสำคัญยิ่งนักไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ทอดทิ้งสำนักไร้ใจไปเจ้าสำนักพิรุณเป็นคนที่รู้มารยาทเขาจึงไม่ถามรายละเอียดให้มากความและอีกอย่างก็คือเขาเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งกูปอเหวินก็จะต้องเล่าทุกอย่างให้เขาฟังเจ้ากลับมาได้ทันเวลาพอดีช่วงนี้สำนักของข้ากำลังมีการจัดการแข่งขันประลองนักหลอมอาวุธเจ้าน่าจะสนใจศิษย์พี่มู่ชวนให้คนส่งข่าวมาบอกข้าก่อนแล้วว่าเจ้าส่งแม่นางคนหนึ่งเข้าร่วมการประลองในครั้งนี้จะใช่แม่นางน้อยคนนี้หรือไม่ ลีเหินกวานคำนับทักทายเสี่ยวเมิงเช่นกันเสี่ยวเมิงไม่เห็นว่าเขากลับมีท่าทีจริงจังดูสมกับเป็นเจ้าสำนักนางจึงไม่ลืมความไม่พอใจก่อนหน้านี้ไปคนที่ข้าจะส่งเข้าร่วมการประลองในครั้งนี้ก็คือนาง นางมีชื่อว่าเสี่ยวเมิงเป็นนักหลอมอาวุธไร้สังกัดที่ข้าบังเอิญพบเจอเข้าระหว่างการเดินทางมาที่นี่ข้าพบนางกำลังหลอมอาวุธอยู่กลางป่าพอดีอาวุธที่นางหลอมได้อยู่ในขั้น3และยังเป็นอาวุธธรรมระดับสูงทั้งสิ้นกูปอเหวินเล่าออกมา อาวุธธรรมระดับสูงทั้งหมด ลีเหินกวานตกใจเสี่ยวเมิงไม่เข้าใจว่าสิ่งที่นางทำได้นั้นเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อและมหัศจรรย์ดังนั้นนางจึงยังคงมีสีหน้าราบเรียบไม่ได้หยิ่งยโสหรือแสดงความภูมิใจออกมาต้องรู้ไว้ก่อนว่าแม้นักหลอมอาวุธระดับ3จะสามารถหาได้ทั่วไปแต่นักหลอมอาวุธที่สามารถสร้างอาวุธธรรมระดับสูงออกมาได้ทุกครั้งที่เปิดเตาหลอมกลับมีอยู่น้อยมากขนาดนักหลอมอาวุธระดับ5ก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าพวกเขาจะหลอมอาวุธธรรมระดับสูงออกมาได้ทุกครั้งหากนางเป็นแค่เพียงนักหลอมอาวุธระดับ3ธรรมดาข้าจะพานางมาด้วยกันทำไมนั่นน่ะสิเจ้าเองก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอดข้าตกใจเกินไปแล้วจริงๆลีเหินกวานยิ้มขออภัยออกมาเมื่อหลายปีก่อนเขาได้พบกับผู้ปรุงสดเมื่อหลายปีก่อนเขาได้พบผู้ปรุงโอสถชั้นยอดคนหนึ่งและก็ยังเป็นสตรีเช่นกันสตรีนางนั้นมีรูปโฉมโนมพรรณงดงามทว่านิสัยของนางกลับมุทะลุดุดันและห้าวหาญจนเกินไปผู้น้อยเสี่ยวเมิงคำนับเจ้าสำนักลี่เจ้าค่ะเสี่ยวเมิงยืนขึ้นแล้วย่อกายลงเพื่อคำนับลี่เหินกวานอย่างเต็มพิธีการ เจ้าสำนักพิรุณรีบเชิญให้นางนั่งลงเพื่อที่จะได้พูดคุยกันมิทราบว่าแม่นางเสี่ยวเมิงเป็นศิษย์ของผู้ใด ข้าเป็นศิษย์ของผู้เฒ่าเซิงเซียว นางบอกชื่อจริงของอาจารย์ออกมา ชื่อนี้ครั้งหนึ่งหยงเย่ก็เคยนำออกมาใช้เหมือนกัน และชื่อนี้ก็ทำให้กู่ปอเหวินรู้ว่า แท้จริงแล้วนั้นเว่ยซูเมิงก็เป็นศิษย์ของผู้อาวุโสเซิงเซียวจริงๆ ศิษย์ของผู้เฒ่าเซิงเซียว เช่นนั้นแม่นางเสี่ยวเมิงรู้จักผู้ปรุงโอสถที่มีนามว่าหยงเย่หรือไม่ หยงเย่ก็คือสหายของข้า พวกเราเป็นศิษย์ในนามของผู้เฒ่าเซิงเซียว แต่ก็ยังไม่ได้กราบเข้าสำนักอย่างเป็นทางการ จึงไม่ได้เรียกหาเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกัน เป็นเช่นนี้นี่เอง ลี่เหินกวานรู้แล้วว่าเหตุใดท่าทางบางครั้งของแม่นางเสี่ยวเมิ่งกับหยงเย่จึงมีส่วนที่คล้ายคลึงกัน ที่แท้พวกนางก็มีอาจารย์คนเดียวกัน จึงทำให้มีบุคลิกบางอย่างจากท่านอาจารย์ของพวกนางติดตัวมา ไม่ทราบว่าแม่นางหยงเย่นางสบายดีหรือไม่ หยงเย่ไม่ยอมรับข้อเสนอของสำนักพิรุณที่จะให้นางเข้าร่วมสำนัก หลังจากชนะการประลอง นางก็รีบจากไปทันที เรื่องนี้ทำให้ลี่เหินกวานเสียความมั่นใจไปมากเหมือนกัน เพราะเขาเพิ่งเคยถูกสตรีปฏิเสธเป็นครั้งแรกตั้งแต่เกิดมา เสี่ยวเมิ่งไม่รู้ว่าตอนนี้หยงเย่เป็นอย่างไรบ้าง นางจึงได้แต่ตอบเท่าที่รู้ออกไป และนางเองก็ไม่อยากโกหกคนที่เป็นสหายของกู่เป่าเหวินเช่นกัน ก่อนที่พวกเราแยกจากกัน นางยังสบายดี ทว่าหลายปีที่ผ่านมานี้ข้ายังไม่มีโอกาสได้พบนาง ตอนนี้จึงไม่รู้ว่านางเป็นเช่นไร หยงเย่รักอิสระ เรื่องนี้ลี่เหินกวานรู้ดี จึงไม่ได้สงสัยแต่อย่างใด ผู้ปรุงโอสถที่เป็นเช่นนั้น สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระจึงเหมาะสมแล้วกับนาง ลี่เหินกวานคิดตกแล้วว่า เขาสมควรที่จะปล่อยนางไป เช่นนั้นแม่นางเสี่ยวเมิงทราบได้อย่างไรกันว่า เคล็ดวิชาเมื่อครู่นี้ไม่ใช่เคล็ดวิชาห้าอักษรที่แท้จริง เจ้าสำนักพิรุณถามเรื่องที่ยังข้องใจออกมา นอกจากกู่ป๋อเหวินแล้วก็ไม่มีใครผู้ใดแยกออกมาก่อนเลยว่า นี่ไม่ใช่เคล็ดวิชาห้าอักษรที่แท้จริง เจ้าสำนักคนก่อนกับผู้อาวุโสในสำนักก็ยังแยกเรื่องนี้ไม่ออกเช่นกัน ลี่เหินกวานเอง หากกู่ปอเหวินไม่บอกเขา เขาก็ยังเชื่อว่านี่เป็นเคล็ดวิชาห้าอักษรแน่นอน ข้าแค่รู้สึกได้เท่านั้น เสี่ยวเมิ่งตอบความจริง แค่รู้สึกได้ ลี่เหินกวานยังไม่เข้าใจ เสี่ยวเมิ่งยักไหล่กลับมา แค่รู้สึกจริงๆ นางย้ำอีกครั้ง นี่มันคำตอบอะไรกัน หัวคิ้วของเจ้าสำนักพิรุณขมวดมุ่นเข้าหากันทันที ชายหนุ่มหันไปมองทางกูปอเหวินอย่างจนใจ เจ้าสำนักไร้ใจมีท่าทางผ่อนคลาย เขายกยิ้มที่แสดงถึงความเจ้าเล่ห์ออกมา เสี่ยวเมิ่งเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ด้านลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่นยำ ลี่เหินกวานแทบอยากจะเป็นลมไปในทันที กู่ป๋อเหวินตอบคำถามแบบนี้ แล้วจะให้เขาถามต่อไปได้อย่างไร ดังนั้นน้ำเสียงต่อมาของลี่เหินกวานจึงมีความท้อแท้ปะปนมา ไม่ทราบว่าแม่นางเสี่ยวเมิ่งสนใจการเขียนยันหรือไม่ การเขียนยันเป็นสิ่งที่เจ้าสำนักพิรุณชอบมาก และเขาก็นับได้ว่าเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ทางด้านนี้อย่างแท้จริง สภาพแวดล้อมของที่นี่ทั้งก่อนและหลัง ก็เกิดจากฝีมือในการเขียนยันของเขาเหมือนกัน กระทั่งกูปอเหวินยังยอมรับว่า ลี่เหินกวานเป็นที่หนึ่งของผู้ใช้ยันในแดนหงซาน ต้องขออภัยเจ้าสำนักลี่ด้วย ข้าไร้ความสามารถทางด้านนี้จริงๆ ลี่เหินกวานแทบหมดกำลังใจ ในตอนแรกที่เขารู้ว่าแม่นางเสี่ยวเมิ่งสามารถแยกเคล็ดวิชาห้าอักษรได้ เขาแทบจะฝากตัวเป็นลูกศิษย์นางเสียด้วยซ้ำ กูเปาเหวินหัวเราะเสียงดังออกมา เหินกวาน เจ้าอย่าได้ใจร้อนไป อีกไม่นานเจ้าก็จะได้พบผู้ที่สามารถสอนเคล็ดวิชาห้าอักษรที่แท้จริงให้กับเจ้าได้แน่นอน เมื่อถึงเวลานั้นจริงๆ กูปอเวินก็ต้องมีเรื่องไหว้วานให้สหายรักช่วยทำเหมือนกัน ลี่เหินกวานพยายามทำตัวเองให้มีกำลังใจขึ้นมา เขาเป็นผู้ฝึกตนสายกระบี่ขั้นจักรพรรดิระดับต้นที่ยังมีอายุน้อย และทุกคนต่างก็ให้การยกย่องเขา ทว่าเขากลับไม่สนใจ เขาต้องการเป็นผู้ใช้ยันที่ไม่มีผู้ใดสามารถต่อกรได้อย่างแท้จริง เสี่ยวเมิ่งมองคนนั้นทีคนนี้ที และไม่รู้ว่าตัวนางจะต้องทำอย่างไร เรื่องที่นางทำให้เจ้าสำนักพิรุณต้องผิดหวัง นางเองก็เริ่มไม่สบายใจเช่นกัน หญิงสาวล้วงมือเข้าไปในแขนเสื้อ เพื่อหยิบของสิ่งหนึ่งออกมา นี่ให้ท่าน ถือเสียว่าเป็นของขวัญพบหน้าจากข้านางมอบยันแผ่นที่9ที่นางได้ศึกษาอย่างละเอียดแล้ว ของตาข่าย8ทิศทรงธรรมให้กับลี่เหินกวานไป นันตาของเจ้าสำนักพิรุณเปล่งประกายแวววาวขึ้นมา เขาแทบจะถลาเข้าไปตะครุบยันแผ่นนั้นเอาไว้ทันทีทว่าสิ่งที่ตัวเองทำออกไป ก็เพียงแค่ค่อยๆประคองแผ่นยันสีขาว ที่มีตัวอักษรสีน้ำเงินเขียนอยู่กลับมา ก็เท่านั้นข้าขอบใจแม่นางเสี่ยวเมิ่งมาก หากท่านขาดเหลืออะไร หรือวัตถุดิบใดก็โปรดบอกข้ามาข้าจะหามาให้ท่านเอง นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปแม่นางก็คือสหายคนหนึ่งของข้าเช่นกัน เสี่ยวเมิ่งรู้แล้วว่าอะไรที่เรียกว่ามีหน้ามีตาอย่างแท้จริง ดังนั้นหญิงสาวจึงเผยรอยยิ้มที่จริงใจออกมา กูปอวันเองก็ดีใจกับนาง เพราะการมีเจ้าสำนักพิรุณให้เรียกใช้งาน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สมควรดีใจ สำนักพิรุณให้การต้อนรับเสี่ยวเมิ่งอย่างให้เกียรติ ไม่ขาดตกบกพร่อง ทำให้หญิงสาวไม่ต้องกังวลว่านางจะขาดเหลือสิ่งใด เหลือเวลาอีกครึ่งเดือนกว่าการประลองนักหลอมอาวุธจะเริ่มต้นขึ้น ช่วงเวลานี้นางจึงตัดสินใจที่จะปิดด่านฝึกตน เพื่อพัฒนาฝีมือการหลอมอาวุธอีกครั้ง เสี่ยวเมิ่งบอกเรื่องนี้กับกูป๋อเหวิน ชายหนุ่มเห็นด้วย เพราะช่วงนี้เขาเองก็มีเรื่องมากมายให้ต้องไปทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องภายในสำนักตลอดระยะเวลาหลายปีที่เขาได้หายตัวไป กูปอเวินมอบวัตถุดิบที่จะใช้ในการหลอมอาวุธธรรมจำนวนหนึ่งให้กับนาง โจทย์ในการแข่งขันของผู้หลอมอาวุธขั้น 3สำหรับปีนี้ ก็คือการหลอมอาวุธธรรมนั่นเอง หลังจากลี่เหินกวานทราบว่าเสี่ยวเมิ่งจะปิดด่านฝึกตน เขาก็ให้มู่ชวนนำวัตถุดิบส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นวัตถุดิบชั้นดี มามอบให้กับนางเช่นกัน มู่ชวนมาส่งวัตถุดิบเหล่านี้ด้วยตัวเองพร้อมกับศิษย์อีก2คนของเขา เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาก็มองเสี่ยวเมิ่งเป็นแขกคนสำคัญของสำนักพิรุณอย่างแท้จริง หาได้เป็นแค่เพียงผู้เข้าร่วมการประลองทั่วๆไป ขอบคุณท่านมู่ชวนเจ้าค่ะ ความจริงแล้วท่านให้คนอื่นนำวัตถุดิบเหล่านี้มาส่งให้ข้าก็ได้ ข้ารู้สึกเกรงใจท่านยิ่ง เสี่ยวเมิ่งเกรงใจมู่ชวนมาก เขามีงานยุ่งถึงเพียงนั้น ยังอุตส่าห์นำของมาส่งให้กับนางด้วยตัวเอง ไม่เป็นไร ช่วงนี้ข้าว่างอยู่พอดี มู่ชวนยื่นวัตถุดิบที่อยู่ในถุงเฉียนคุนออกมาให้กับนาง ถุงเฉียนคุนก็เปรียบเสมือนถุงใส่ของขนาดใหญ่ที่มีมิติพกพาอยู่ในนั้น เสี่ยวเมิ่งรับถุงเฉียนคุนนั้นไป นางใช้จิตสำรวจดูจึงพบว่าวัตถุดิบที่อยู่ด้านในเป็นวัตถุดิบที่หาได้ยากยิ่ง วัตถุดิบเหล่านี้ข้าเกรงว่า เสี่ยวเมิ่งไม่กล้ารับเอาไว้ เวลานี้กูปอหวนไม่อยู่ หญิงสาวจึงจำเป็นต้องส่งคืนวัตถุดิบเหล่านี้กลับไปเสียก่อน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมา ไว้รอให้เขากลับมาแล้ว เสี่ยวเมิ่งจะให้เขาพานางไปขอบคุณเจ้าสำนักพิรุณด้วยตัวเอง ในความมีน้ำใจของเขาอีกครั้ง ถ้าว่ามู่ชวนกลับไม่ยอมรับกลับมา แม่นางเสี่ยวเมิ่งเจ้าอย่าได้เกรงใจไป เจ้าสำนักพิรุณของเรามีแร่เหล็กดำเป็นจำนวนมาก น้ำปราสารธาตุกับผลึกแสงจันทร์เหล่านี้ก็หาได้ไม่ยากนัก มู่ชวนอธิบายให้นางฟัง วัตถุดิบเหล่านี้เกือบทั้งหมดเป็นของที่มู่ชวนสะสมมานาน เขาเห็นว่าแม่นางน้อยผู้มีพรสวรรค์ด้านการหลอมอาวุธอย่างแท้จริง จึงได้มอบของเหล่านี้ให้กับนางอย่างไม่เสียดาย นับได้ว่ามู่ชวนเป็นบุรุษที่น่ายกย่องและจริงใจมาก เสี่ยวเมิ่งคลี่ยิ้มออกมา นางรับวัตถุดิบเหล่านี้เอาไว้และตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะใช้มันอย่างคุ้มค่าแน่นอน หญิงสาวอยากเดินเล่นสักพัก มู่ชวนจึงขออาสาเป็นผู้นำทาง เขาพาศิษย์ทั้งสองของตนไปด้วย ซึ่งสองคนนี้เสี่ยวเมิ่งก็เคยเจอมาแล้ว นางจึงไม่ได้รู้สึกอึดอัดแต่อย่างใด ทั้งหมดขึ้นไปยังชั้นที่ 43 เพื่อชมวิวทิวทัศน์ที่นั่น รอบๆบริเวณนั้นเต็มไปด้วยสวนป่าไผ่ที่สูงลิบลิ่วทำให้เกิดความร่มรื่นขึ้นมาทันตา ไกลออกไปมีศาลาพักร้อนวางอยู่เป็นระยะระยะ เพื่อให้แขกผู้มาเยือนได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติ และได้พักผ่อนอย่างแท้จริง เสี่ยวเมิ่งเดินเข้าไปในศาลา นางเห็นว่าบนโต๊ะมีกระดานหมากล้อมวางอยู่ จึงนั่งลงไป หญิงสาวรู้สึกว่ามู่ชวนคนนี้เป็นคนที่น่าสนใจมาก เขาเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้าสำนักลี่ ความจริงแล้ว สมควรได้รับช่วงต่อเป็นเจ้าสำนักคนปัจจุบัน ทว่าเขากลับยอมให้ศิษย์น้องของตนขึ้นดำรงตำแหน่งนี้แทน เรื่องนี้เกิดขึ้นได้น้อยมาก กระทั่งเสี่ยวเมิ่งเองก็ยังให้ความสนใจ มู่ชวนนั่งลงตรงข้ามกันแม่นางเสี่ยวเมิงท่านสนใจการเดินหมากหรือไม่ ยิ่งได้รู้จักกันมู่ชวนก็ยิ่งรู้สึกว่า แม่นางเสี่ยวเมิงผู้นี้น่าคบหายิ่งนางเป็นสตรีที่สามารถพูดคุยในเรื่องที่บุรุษให้ความสนใจได้อย่างลื่นไหลและไม่ติดขัดตั้งแต่เรื่องวิธีการฝึกตนไปจนถึงการประลองฝีมือกันซึ่งหาได้น้อยมาก ศิษย์ทั้งสองของมู่ชวนก็เริ่มสนิทสนมกับแม่นางน้อยคนนี้มากขึ้นเช่นกันพวกเขาเริ่มชอบพอแม่นางเสี่ยวเมิ่งมากขึ้นทุกทีแต่ความชอบพอนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความเสน่หาแต่อย่างใดเสี่ยวเมิ่งเชิญทุกคนนั่งลงเพื่อเล่นหมากล้อมด้วยกันศิษย์ของข้าเจ้าเฟิงคนนี้มีฝีมือค่อนข้างดีเจ้าลองดูหน่อยเป็นไร มู่ชวนส่งศิษย์คนโตของตนออกมาเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเรื่องระหว่างเด็กๆเขาไม่ควรเข้าไปยุ่งให้มากความอย่างดีก็แค่นั่งชมดูความครึกครื้นข้างๆก็เท่านั้นเสี่ยวเมิงยิ่งชอบศิษย์พี่คนนี้ของลี่เหินกวานมากขึ้นทุกทีฉะนั้นข้าขอเป็นคนแรกที่อยากจะขอคำแนะนำจากแม่นางเสี่ยวเมิงก็แล้วกัน เจ้าเฟิงเป็นชายหนุ่มเจ้าเนื้อที่เปิดเผยและจริงใจข้าต่างหากเล่าที่อยากจะขอคำแนะนำจากคุณชายเจ้าเฟิงเสี่ยวเมิงยิ้มจนตาหยีออกมาบรรยากาศยามนี้ล้วนเต็มไปด้วยความสนิทสนมกลมเกลียวและเบิกบานใจกระทั่งน้ำชาที่มู่ชวนกำลังดื่มก็ยังเป็นน้ำชาที่ได้จากยอดชาเข็มพิรุณที่เสี่ยวเมิงนำออกมาให้ทุกคนได้ลองชิม ผลสุดท้ายเจ้าเฟิงก็ชนะไปเสี่ยวเมิงก็ได้พัฒนาฝีมือในการเดินหมากเหมือนกันพวกเขานั่งเล่นหมากล้อมกันอีกสองกระดานจนกระทั่งพลบค่ำพอดีมู่ชวนพาศิษย์ทั้งสองคนมาส่งเสี่ยวเมิงจนถึงหน้าเรือนพักของนางก่อนที่จะแยกจากกัน เดี๋ยวก่อนเจ้าค่ะพี่เจ้าเฟิงเสี่ยวเมิ่งล้วงมือเข้าไปในแขนเสื้อเพื่อหยิบถุงเฉียนคุนของนางออกมา นางล้วงมือเข้าไปด้านในเพื่อนำของสิ่งหนึ่งออกมาจากในนั้นของสิ่งนี้นางเพิ่งหลอมเสร็จใหม่ๆเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้เองนี่ข้าให้ท่านมันเป็นอาวุธธรรมชิ้นที่สองที่ข้าหลอมขึ้นมาได้เสี่ยวเมิ่งส่งกระดานหมากล้อมให้กับเจ้าเฟิงทันทีกระดานหมากล้อมอันนี้มีค่ายกลซุกซ่อนอยู่และยังสามารถใช้พรางตัวจากศัตรูได้ชั่วคราว เจ้าเฟิงและคนอื่นๆได้เห็นอาวุธธรรมระดับสูงเช่นนี้พวกเขาก็ยิ่งตกใจแม่นางเสี่ยวเมิ่งของชิ้นนี้ข้าคงไม่อาจรับเอาไว้ได้จริงๆเจ้าเฟิงรีบปฏิเสธทันทีเขารู้ว่าเสี่ยวเมิ่งมีน้ำใจและน้ำใจของนางเขาก็รับเอาไว้ด้วยความเต็มใจมู่ชวนพอใจในการกระทำของเจ้าเฟิงมากอย่างน้อยศิษย์คนนี้ของเขาก็ยังรู้ว่าอะไรคือการคบหามิตรสหายแท้อย่างแท้จริง นับได้ว่าเขาไม่ได้เสียแรงเปล่าที่ได้พร่ำสั่งสอนเจ้าพวกนี้มาข้ามอบให้พี่เพื่อขอบคุณที่วันนี้แนะนำการเดินหมากให้กับข้าหากพี่เจ้าเฟิงไม่ยอมรับไปข้าก็จะถือว่าพี่กับข้าไม่ใช่สหายกันเสี่ยวเมิ่งไม่ยอมรับกระดานหมากล้อมคืนไปเจ้าเฟิงมองไปทางผู้เป็นอาจารย์มู่ชวนลูบเคราวยาวของตนเมื่อพิจารณาดูแล้วจึงเห็นว่าให้เจ้าเฟิงรับของชิ้นนี้เอาไว้ก็ไม่ได้เสียหายแต่อย่างใด แม่นางเสี่ยวเมิ่งมอบอาวุธธรรมระดับสูงให้กับเจ้า เพื่อเป็นการแสดงถึงมิตรภาพ เจ้าเองก็สมควรรับเอาไว้เช่นกัน เสี่ยวเมิ่งไม่ได้ให้อาวุธธรรมเพื่อติดสินบนในการแข่งขัน ของสิ่งนี้ย่อมไม่มีปัญหาแน่นอน เจ้าเฟิงรับมาพลางจ้องมองกระดานหมากรุกกระดานนี้ด้วยนันตาที่เปล่งประกาย นี่ถือได้ว่าเป็นอาวุธธรรมชิ้นแรกที่เขาเคยมี แถมยังเป็นอาวุธธรรมระดับสูงที่ต่างจากอาวุธธรรมธรรมดา เมื่อเสี่ยวเมิ่งสอนการใช้งานอาวุธชิ้นนี้ ทุกคนจึงรู้ว่ากระดานหมากล้อมกระดานนี้มีคุณประโยชน์มากมายเพียงใด เสี่ยวเมิ่งเอ่ยลาทุกคนอีกครั้ง ก่อนที่นางจะกลับเข้าเรือนพักของตัวเองไปด้วยความเบิกบาน ศิษย์พี่เจ้าเฟิง อาวุธธรรมเช่นนี้เหมาะกับพี่มาก ข้าถึงกับคิดไปว่าบางทีมันอาจจะถูกหลอมขึ้นมาเพื่อท่านเสียด้วยซ้ำ เจี๋ยฮั่นศิษย์อีกคนหนึ่งของมู่ชวน ที่มีรูปร่างผอมสูงเอ่ยออกมาอย่างดีใจ เขารีบเข้ามาแสดงความยินดีกับศิษย์พี่ของตนทันที ความยินดีนี้มาจากใจจริง ไม่ได้เป็นการเสแสร้งออกมา นับได้ว่าแดนตรงเทียนแห่งนี้ มู่ชวนมีความสามารถในการคัดเลือกศิษย์มากกว่าผู้ใด ศิษย์ของเขาทุกคนล้วนเป็นคนซื่อตรงและมีไมตรีต่อกัน พวกเขารักใคร่กลมเกลียวและช่วยเหลือประดุจคนในครอบครัวที่คลานตามกันมา แม้ว่าความจริงแล้วนั้นพวกเขาจะเติบโตมาจากต่างถิ่นกันก็ตามที เจ้าเฟิงก็ยังคงถืออาวุธธรรมชิ้นนั้นเอาไว้ในมือ ไม่ได้เก็บเข้าไป เขายังตื้นตันจนไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องพูดอะไรออกมา ดินแดนตรงเทียนแห่งนี้ให้ความสำคัญกับการฝึกตน สายกระบี่กับสายลมปราณก็จริง แต่กลับไม่มีใครกล้าปฏิเสธอย่างเต็มปากเต็มคำได้ว่า อาวุธ ยาลูกกลอน แผ่นยัน และอาคมหรือค่ายกล ไม่มีความสำคัญ คนพวกนั้นก็แกล้งทำเป็นว่าพวกเขาไม่สนใจ พวกเจ้าจงจำเอาไว้ว่าจะต้องคอยดูแลแม่นางเสี่ยวเมิงให้ดี ในระหว่างการปิดด่านฝึกตนของนาง ครั้งนี้ อย่าให้ใครเข้าไปรบกวนนาง มู่ชวนกำชับอย่างจริงจัง เพราะบางครั้งผู้ฝึกตนบางคนอาจจะมาอย่างเชิงความสามารถของฝ่ายตรงข้าม เรื่องนี้อาจรบกวนการฝึกตนของเสี่ยวเมิงได้ ขอรับท่านอาจารย์ พวกเขาขานรับกันอย่างพร้อมเพรียง เสี่ยวเมิงที่กลับเข้าเรือนไปแล้ว นางยังไม่รู้ตัวเลยว่านางได้พันธมิตรกลุ่มหนึ่งที่ในอนาคตสามารถช่วยเหลือนางได้อย่างมากมาย หลังจากกลับที่พักของตัวเองไป มู่ชวนก็รีบส่งตำราเล่มหนึ่งที่ตนเก็บสะสมเอาไว้นานแล้วให้กับเจ้าเฟิงทันที นี่คืออะไรหรือขอรับท่านอาจารย์ เจ้าเฟิงไม่เข้าใจ นี่คือตำราค่ายกลสี่ทิศอย่างไรเล่า หากข้าเดาไม่ผิด ค่ายกลที่อยู่ในกระดานหมากล้อมที่แม่นางเสี่ยวเมิงที่ให้เจ้ามา ก็คือค่ายกลสี่ทิศนั่นเอง มู่ชวนไม่ได้เป็นศิษย์พี่หรืออาจารย์ที่ห่วงวิชา หากอะไรที่สามารถพัฒนาศักยภาพของคนในสำนักได้ เขาก็จะหามาเพื่อมอบให้คนคนนั้น เจ้าเฟิงรับมาอย่างตื้นตันใจ ขอบคุณท่านอาจารย์ขอรับ ศิษย์ให้สัญญาว่าจะตั้งใจศึกษาเคล็ดวิชานี้ โดยไม่ย่อท้อ และไม่ทำให้ท่านต้องผิดหวังแน่นอน สักวันหนึ่ง เจ้าเฟิงจะทำให้มู่ชวนกลายเป็นอาจารย์อันดับหนึ่งในแดนตรงเทียนแห่งนี้ อันดับหนึ่งในเรื่องการดูแลศิษย์ที่ดียิ่งกว่าผู้ใด เจียฮัน สักวันหนึ่ง เจ้าเองก็จะต้องได้พบของที่เหมาะสมกับเจ้าเช่นกัน เจ้าเฟิงให้กำลังใจศิษย์น้องเพียงคนเดียวของตน ข้าเชื่อท่านศิษย์พี่ เจียฮันไม่ได้อิจฉาเจ้าเฟิงแต่อย่างใด เขารู้สึกดีใจกับศิษย์พี่จริงๆ ที่สามารถพบเจอของที่ตัวเองต้องการเสียที มู่ชวนเองก็ดีใจที่ศิษย์ทั้งสองรักใคร่กลมเกลียวกันเช่นนี้ มากกว่าสิ่งใด เอาล่ะ นี่ก็ได้เวลาที่ข้าจะไปปิดด่านฝึกตนเช่นกัน เขามีลางสังหรณ์ว่าเร็วๆนี้ตบะของตนจะต้องก้าวหน้าขึ้นแน่นอน ตอนนี้มู่ชวนเป็นผู้ฝึกตนสายกระบี่ขั้นจักรพรรดิระดับสูง ถือได้ว่าอยู่บนจุดสูงสุดของแดนตงเทียน